สีม่วงโดนตัดมาได้ที่พัชรพล พัชรพลให้ไปครับตัวนี้สิบแปดไปที่ขจรศักดิ์สุกรแก้ว ว่าบอลลูกนี้สำราญกันที่ศาสตร์ลูกนี้ออฟไซด์ไปก่อนครับ เปิดบอลขึ้นไปสยามมาพอดีครับเป็นจังหวะที่ ไหลบอลออกไปนะครับจังหวะนี้ วางบอลเล่นใหม่ครับสัญชาติโมรา สัญชาติโมราเปิดบอลขึ้นมาที่วราวุฒิบุตรประโคนวราวุฒิเปิดให้ครับลูกนี้ไปได้ครับ แต่จังหวะ บอลไม่เกี่ยวกันครับต่างคนต่างล้มครับบ่าวดอก็ล้มครับบ่าวผมยาวก็ล้ม ไหลบอลมาใหม่ ดีดกลับมาขึ้น ดีดครับหมายเลขสี่ดีดกลับไปครับ ดีดบอลมาที่ไพฑูรย์ไพฑูรย์เจอกับทางด้าน สำราญ สำราญไหลคืนกลับมา รณฤทธิ์รณฤทธิ์ให้ชูสงวน จับบอลลูกนี้กระชอกไปครับ เรื่องยังนี่หมายเลขสี่ ก็เห็นซื้อเลย อัมเพาะสมพรแก้วสุขนะ เออเอาสมพรได้เห็นแล้วสมพรไหลบอลไปที่สยามไกรทอง สยามดึงหลบแม่ดูเชฟดูจังหวะครับเป็นสเต็ปของแกเล่นทุกปีครับเจอกับสัญชาติโมรา ยังเบียดไปได้โอ้ยดูความคล่องตัวครับ ไหลบอลมาที่กระจรศักดิ์กระจรศักดิ์ จะหมุนคืนบอลมาให้ลูกนี้จังหวะที่สำราญสำราญไหลมาที่ชันชัยชันชัยโดน ลูกโอ้โห ปั่นลูกนี้ไม่มีอะไรครับทำให้ผู้ชมผู้เชียร์นั้นเกิดความเสียเสียดายครับสยามเกรทอง หรือว่าทองด้วง เปิดบอลขึ้นมาใหม่ครับวรายุทธบุตรประโคนวรายุทธไหลบอลมาลูกนี้เรียบร้อยครับบ่าวดออยู่ตำแหน่งล้ำครับ ออกตัวไปจังหวะลูกนี้ล้ำบอลล้ำไปก่อนแล้วครับ เหนียวแน่นเหลือเกินสีฟ้าหลังจากอัดซีด อัดซีดอัดซีด ทีชาติน้ำเย็นครับ ทีชาติวางบอลขึ้นมาลูกนี้ ว้าว โอ้ เข้าหน้าอกครับผู้รักษาประตู ลุกขึ้นมาได้ แล้วก็ไปโดนบริเวณลำไผ่หน่อยหนึ่ง วราวุธ วางบอลขึ้นมาครับ โดนตัดไปได้ คือชาญชัย ชาญชัย ไหลมาให้จังหวะนี้ครับสิบแปดขจรศักดิ์เบียดมาได้ลูกยังไม่ออก ขจรศักดิ์ปาบอลขึ้นมาชาญชัยตัดมาได้ ประชาชัยกับสุสงวน สิทธิศักดิ์ สิทธิชัยครับ สิทธิชัยทองศรี เคลียร์บอลออกไปไม่ผ่านบาวดอบาวดอเปิดบอลขึ้นมาจังหวะนี้ อภิชาติเรียบร้อยไหมโอ้โหผู้รักษาประตูครับเก่งแท้ลูกนี้ไม่เหลือไหมเอ้ อันวาสนาของข้าน้อยว่าเข่ากรอบ จะให้เข้าสักหน่อยหนึ่ง ท่าน สมบูรณ์เจือจันทร์ก็ได้ใช้เงินนะ อภิชาติวางบอลขึ้นมาใหม่ครับ จับไปที่มือสงวนโคกมา